สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนนะที่เขามารับชมหากะฮอดครึ่งทางบ่นี่ ยังบ่ครึ่งอยู่
ยังบ่คงอยู่
มาฮอดอันห้านฮอดแล้วห้านเฟอ9,000กีบบ่
อาจจะเป็นที่จุดพักรถเขาเจ้าเนาะ พักรถ
อืมเดี๋ยวไปนั่งกินสั่งอยู่ด้านในพู้นปะ
เผลอเนาะโอ้ สบายดีพี่น้องปะ ตั้งแต่เช้ามากก็ยังอาหารมาตกท้อง
ยังบ่ทันตกท้อง
แม่นหิวแล้วจนสั่น อู้แบบว่าเขาสิจอดถึงปานใด
ดีแต่เขาได้นอนหลับคนหลับเจ้า
แม่น
หลับ
ระหว่างเดินทางพี่น้อง
ห้องน้ำนะ
เป็นอะไรมารถมาล่างอยู่บ่ไผกะ บ่เนาะ เป็นรถนอนปะเข้าไปสั่งอยู่ในพู้น
ข้าวเด้อโซเฟอร์ยังกินข้าวอยู่เด้อ
อืมตีนไก่ เออย่างเข้าห้องน้ำแล้ว
แก้วนี่ของเรา
อะไรห้องน้ำ
เดี๋ยว ไปเข้าห้องน้ำก็เด้อพี่น้อง เราสิมาสั่งกินอาหาร มาพี่มาพี่ อุ้ยบ่นี้บ่เคยมาซั่น สาวจ้อยเป็นจั่งใด มารถอยู่ บ่เนาะ เข้าห้องน้ำก็เด้อพี่น้อง มีเฟอบ่ เป็นร้านค้าห้องน้ำ ระหว่างนี้เราก็มาซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวเหนียวบ่ กินข้าวจั่งอยู่ท้องดีกว่าพี่น้องเอ้ยสาวจ้อยก็มาซื้อข้าว ย่ากินหยัง กินข้าวเนาะ กินข้าวหรือกินเฟอ
ภูเขาเลย
กินข้าวไปเอาไปจับเอาโลดเอาหยัง ไปเลือกเอา ไปจับเอา
คืออย่างที่เอาได้ เข้าวะ เข้าอีกโอเค90,000
เอาแจ่วนำได้แล้ว
อันนี้90,000ได้บุญ ใช้เงินเลยเด้อ อันนี้ปักไปจ้ะ
ไม่หา
10,000เข้ามาพันเด้อ โอ้ฮะ
ห่านเฟอ เอาเฟอให้ในเอาเฟอให้ในถ้วยหนึ่ง
เอาเฝองัว
โดย มีเฟองัวบ่ เอาถ้วยหนึ่งเด้อนั่ง เอาถ้วยเดียว เดี๋ยว ไป เลือกเอาเลือกเอา
ใส่ถุงบ่
เอาให้หยิบเอาก็บ่เอาเฮ้ย
6,000กินเปิดกินอย่างเข้าทางในเลยเด้อ
มาสั่งเอาค่ะโอเค จะจอยกินข้าว
เออไปเดียวได้ของเขาเนี่ยไปเอาเยอะ
โดย
มันหลายคนบริษัทมันเฮาดอก
อืม โดย 90,000
เจียวเด้เด้เด้
โดยโต๊ะไหน เออ
เที่ยววันหรือพอเที่ยวนะ เอาตัวนี้10,000นะ
250 บ่ดาวเอ้า น้ำเด้ ถือลงมาอยู่ เฮ้ยนั่งกินเนี่ยเพื่อเขาสิออกขาหลายคนเด้ ไปกินข้าวแล้วก็จะค่ำก่อนจะไปกินเฟอ ตัวเองอยากกินเฟอ โอ้ทีมงานเฮาก็กินอยู่ผู้พี่น้อง เมารถอยู่บ่ ไปเมาเนาะ หิวข้าวแม่นบ่
ข่าวแต่เช้าสองสามค่ำ
อืม น้ำเจียวก็มีแห้ง
ขิงว่าคือแกง
งัว ยึดมาดู เป็นบ่ายสองหิวสิ
ซื้อ9,000บ่
อืม กลับบ่
ครับ เราเนาะ
จะจัก ปลาแดกซับไปแล้ว ตัวนั้นเนี่ย ทำแจ่วกับพี่น้องเลยหิว ก็เฟองัวพี่น้องเอ้ยมากินเฟองัวนำกันเด้อว่าสุขสุขคนเนาะ พอดาวกินข้าวเหนียว เอามากินเฟอ หน้าตา ใส่กระหล่ำลงไป คนก็มากินหลายๆเด้อพี่น้องไปใช้เบิ่ง เป็นร้านใหญ่
ถ้วยเท่าใดนะ
9,000
เออ 9,000
แสดงว่าอยู่ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง กินเฝอเด้อ แซ่บอยู่พอกินอยู่ บ่สดบ่ อยากนอนอย่างเดียวบ่
ยังบ่ทันครึ่งทางซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่ทันฮอดปากกระดิ่งซ้ำ
ฮอดไสแล้วนี่
ภาคปากซันลงมา
อ๋อ ยังอีกไกลบ่สิฮอดปากกระดิ่ง
เป็นชั่วโมงบ่จัก เพื่อฮอดบ้านก็ประมาณ เกือบเที่ยงคืนพู้นแหละ
อืม แบบ คนทางย่อยๆอยู่ ไกลเนาะจากเวียงมา ทำกรุงเทพ
เฝอ9,000นั่นแหม9,000อะดีวะ
นอนหลับอยู่บ่นี่ขี่รถ
อืม
เขาบอกกันเนาะ
ซุเฟอร์เถียงกันอยู่
ฮ้อนเลย ภูเขาขึ้นสั้น มีลมพารถพัก ฮอดปากกระดิ่งได้สิเทิงทางบ่
ยังบ่เครื่อง เจ้าจอยโทรมาหยัง เขาเจ้าขึ้นแท่นบอลแล้วบ่จ๊ะ
หึ
เขาเจ้าขึ้นแท่นบอลแล้วบ่จ๊ะ
ให้เขาจะขึ้นแทนบ่
เออ
บ่เหรอ เอาขึ้นไปก่อนก็ได้นะ คนเดียวไปแล้วขึ้นก่อนก็ หลังจากเรากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หมดไป ซื้อชิ้นแห้งมาไว้กินนำ10,000เด้อ10,000ชิ้นแห้งซื้อมาใหม่
ตามตอนนี้
10,000
ยังไกลพี่น้อง
ยังอีกยาวไกลว่าซั่นเดี๋ยวสิฮอดบ้านโอ้ยพี่น้องเอ้ย เดินทางก็ อันยากแน่เนาะ เพราะว่ามันติดตรงที่มันไกลแต่ก็ไคแน่แต่ว่าได้นอน ได้นอนโอ้เจดำเจจอยอยู่เจดำ เจ้าจอยยาดำ นั่งกินขนม กินก็บ่ได้อิ่มดอกยังอยากกินอีกอยู่กินบ่ มีขนมนำ ซื้อขนมมาไว้กินแล้วก็มีน้ำพี่น้องเอ้ย
10,000บ่
10,000นั่นน่ะก็10,000
เล่อันนั้นเด้อตัวสจอย
เด้
เท่าไรอะนะ
32พากันซื้อขนมมานั่งกินอยู่รถหิว บ่ดาวก็จนเหงาว่าซั่นเพลียบ่ อยากนอนน่ะเขาเว้าเสียงดังเนาะก็เลยบ่ได้นอน กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจ เสียงวุ่นๆๆๆตอนนี้ก็อยู่ในรถ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ก็จะเปิดรถไว้
เบอร์9,000เนาะ
หือ
เบอร์9,000มาว่า
ถือกระตัว
15
15,000 แต่ก็ยาเถอะ กินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า
ลาเลย
อยู่บนรถ มันใกล้ๆหัวเรานี่เด้ บ๊ายบายพี่น้อง